ใช้ทางออกเข้าสู่ชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวาหักศอก
มาเที่ยวชายหาดบางแสนนะครับ ตอนนี้
เลี้ยวขวาหักศอก
เราอยู่ที่ ถนนข้าวหลามนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม จะมีกระบอกข้าวหลามอยู่ด้านบนนะฮะตรงเสาไฟสังเกตให้ดีนะครับ ข้าวหลามห้ากระบอกนะครับ
ขับต่อไปบนถนนข้าวหลามอีกหนึ่งกิโลเมตร
ตรงไปอีกหนึ่งกิโลเมตร หรือสองกิโลเมตรนี่แหละ
อีกหกร้อยเมตรกลับรถ
ก็จะชนกับทะเลทันทีเลยนะครับผมถ้าไม่หลบ ตามผมมาเลยนะครับ ใกล้ถึงชายหาดแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงไปอีกนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะไปชิมน้ำทะเลกันนะครับ ว่าน้ำทะเลชายหาดบางแสนเนี่ย มันจะเค็มหรือมันจะหวานหรือมันจะจืดจะขมอะไรขนาดไหนฮะ ต้องไปพิสูจน์นะครับ ตามมาเลยนะครับ เห็นแวบๆด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น้ำทะเลนะครับ เอ๊ะวันนี้น้ำทะเลทำไมมันขุ่นๆนะ หรือว่า น้ำมันจะแห้งแล้วเนี่ย ต้องไปจับฉลามกันซะแล้ววันนี้ วานเกยตื้น เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมชายหาดบางแสนนะครับ ต้นมะพร้าวสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับขนาดนกยังมาเที่ยวเลยนะครับ จ๊ะเอ๋ ไปแล้ว เขามาเขามากินอะไรก็ไม่รู้นะ เห็นไหมครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็เงียบเหงาวังเวงนะครับ ไม่ค่อยมีแขกนะครับตอนนี้ <laughs> มีแต่ลาวอ้อยต้อยนะครับ เทศบาลเมืองแสนสุข เห็นไหมครับท่านผู้ชม เหมาะสำหรับถีบจักรยานเล่นตอนเช้าๆนะครับออกกำลังกายนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นอย่างเงี้ย ต้นมะพร้าวสวยงามเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยมาก็อาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็แสดงว่ายังไม่เคยเห็นนะครับ ลองมาดูมาชมนะครับ บรรยากาศดีๆ ทะเลสวยๆนะครับผม โอ้น้ำทะเลมันลงจริงๆด้วยนะครับผม ว่าจะไปเก็บปลาขอนสนอ มีวะเนาะปลาขอนเนี่ยฮะ น้ำบกเบิดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เขาหาอะไรกันเนาะตรงนั้น เขาเอ็กซเรย์อะไรนะครับ เหมือนกับเขาหา วัตถุระเบิดหรือเปล่า ในชายหาด ต้องตามไปดูซะหน่อยว่าเขาทำอะไร นี่นะครับ มีเถียงนา มีกระต๊อบ สำหรับไว้ ตรวจตา โอ้ยออนซ่อนได้ต้นมะพร้าวนี่ละพี่น้องเอ้ย ใหญ่ไว้ครับนะ ปลูกเมื่อวานใหญ่แล้วได้กินหน่วยพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามไหม โน่นเห็นเกาะแวบๆไม่รู้เกาะอะไรนะ โอ้มองไม่เห็นนะครับ สะท้อนแสง โอ้เพิ่งรู้ว่าทะเลมันใหญ่ขนาดนี้นะใหญ่กว่าบึงที่บ้านผมซะอีกนะ <laughs> ขำๆนะครับ ไปท่านผู้ชมไปชิมน้ำทะเลกันดีกว่า ว่าน้ำทะเลที่นี่ จะหวานหรือจะเค็ม <laughs> ตามผมมาเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นป้อมเตือนภัยหรือว่า อะไรสักอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่คงไม่ใช่รีสอร์ทมั้ง <laughs> ไม่มีแอร์ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม มีหลายป้อมหลายจุดเลยนะครับ ต้นมะพร้าวสวยไหมครับท่านผู้ชม โอ้ต้นนี้ลูกดกเลยนะครับ ลูกใครมาขโมยกินหมดเนี่ยเหลือไม่กี่ลูกเอง อ๋ออันนี้แก่แล้วนะครับ มองเห็นไหมครับท่านผู้ชม ลูกใหญ่มากเลยนะครับ โอ้กล้องไม่รู้เป็นยังไงนะเนี่ย ดูสิครับ <laughs> เขาจะมีรถสอยมะพร้าวนะครับหรือว่ารถเก็บมะพร้าวนะครับโอ้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขาตัดแต่งกิ่งมะพร้าวนะครับ โอ้น่าเสียดายเลยนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงกองกันเจ้งเพ่งเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้น่าเสียดายเลยนะครับ ว่าจะขอชิมสักลูกสักหน่อย โอ้เยอะเลยนะเนี่ยร่วงเต็มพื้นเลย อืม โอ้เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะครับ โอ้ลูกสวยๆงามเลยนะครับ เห็นไหมครับชายหาดบางแสน สวยงามมากไหมครับ วันนี้คลื่นไม่ค่อยแรงนะครับ ท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชิมน้ำทะเลหวานๆอุ้ยเค็มๆนะครับ ไม่รู้จะเค็มหรือจะจืดหรือจะหวานนะครับ <laughs> มีแขกเล่นน้ำอยู่สี่คนนะครับ <laughs> แขกใหญ่นะครับ สวยงามไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โน่นเห็นกระโดงฉลามแวบๆอยู่ด้านโน้นครับ อ๋อไม่ใช่นะเรือนะครับอันนั้นเรือนะครับ นึกว่ากระโดงฉลาม น้ำใสไหมครับ เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยสิจะหวานหรือเปล่า อืม เค็มปีเลยครับท่านผู้ชม โอ้น้ำทะเลบางแสนนี่เค็มจัดเลยนะครับ เราไปดูนักท่องเที่ยวกันนะครับ นักท่องเที่ยวของเรานี้น่าจะมีความสุขกับการเล่นน้ำนะครับ เห็นแบบนี้นึกถึงแฟนฉันเลยนะครับ อ้าวไปซะแล้วนักท่องเที่ยวของเรา
ไปลูกพ่อ
โอ้ยนักท่องเที่ยวทำอะไรกัน หาอะไรล่ะครับนักท่องเที่ยว หาวัตถุอะไรบางอย่างนะ ถ้าเป็นโลหะ มันจะเสียงเตือนนะครับดังตีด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 นะครับ อันนี้เป็นปูทะเลนะครับท่านผู้ชม เสียชีวิตแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างนะครับ สวยงามมากไหมครับ อันนี้คือชายหาดบางแสนของเรานะครับ สวยงามมากนะครับผม มีโอกาสโควิดซาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ
เพราะชายหาดบางแสนของเรายังไม่ย้ายไปไหนนะครับ
สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันหลังผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับกับชายหาดบางแสนสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ ขอบคุณมากทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ปูนปูน